ภูเก็ตเมืองงามสมนามไข่มุกอันดามันดังสวรรค์ผุดลอยกลางน้ำ
ร้อยเคียงเรียงลอยเกาะใหญ่น้อยคลาคลำช่วยส่งนำนามต้องไปทั่วโลกา
ไม้ท่อนรันจวนชื่อก็หอมหวนยวนใจ
หนุ่มสาวคลั่งไคล้โหยหา น้ำพึ่งพระจันทร์จากสวรรค์หยาดมา สู่บรรดาคู่ขวัญฮันนีมูนเกาะเฮ สุขสันต์หมู่เรือสำราญขับขัง ปะการังใต้น้ำบริบูรณ์
เกาะรังใหญ่ เรืองน้ำฟาร์มไข่มุกงามจำรูน
เปรียบดังสวนความงามรำลือไกล
งามเกาะ รายาลอยอยู่ลิบลิบคลอตาใกล้เข้ามา ตื่นตา
อาคารตึกฝรั่งผสมจีนแบบชิโนโปรตุกีส มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังจะเห็นได้จากอาคารในบริเวณย่านเมืองเก่าภูเก็ต สถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ ในยุคสมัยที่พระยารัศดานุประดิษฐ์เป็นสมุหเทศาภิบาล ช่วงนั้นมณฑลภูเก็ต มีการติดต่อสัมพันธ์ทางการค้ากับปีนังอย่างเฟื่องฟู ทำให้รูปแบบการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนแบบชิโนโปรตุกีสแพร่หลายเข้ามาด้วย ลักษณะของอาคารแบบชิโนโปรตุกีสของภูเก็ต เป็นงานสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลศิลปะส่วนใหญ่ของโปรตุเกส ฮอลันดา อังกฤษ และจีน หากแบ่งตามลักษณะการใช้งานของตัวอาคาร แบ่งออกได้เป็นสามกลุ่ม คือมีอาคารสาธารณะ ตัวอาคารส่วนใหญ่ก่ออิฐถือปูน ผนังหนา มีลวดลายที่ได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมในยุคนีโอคลาสสิกและโรมัน อาคารกลุ่มที่สองคือตึกแถวที่มีรูปแบบรายละเอียดที่หลากหลาย แต่จะมีลักษณะพิเศษร่วมกัน คือจะมีช่องทางเดินด้านหน้าที่เรียกว่าหง่อคาขี่ หรือทางเดินกว้างประมาณห้าฟุต เชื่อมต่อตึกแถวกันไป การมีช่องทางเดินแบบนี้ทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี และป้องกันแดดฝน หลังคาตึกแถวเป็นทรงสูง มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ประตูหน้าต่างชั้นล่างตกแต่งลวดลายแบบจีน ชั้นบนมักเป็นบานหน้าต่าง ตกแต่งลวดลายปูนปั้น ส่วนอาคารกลุ่มสุดท้ายคืออังมอเหลา ที่เรียกกันในภาษาจีนฮกเกี้ยน หมายถึงคฤหาสน์ ปัจจุบันยังหลงเหลือให้เห็นในเขตเมืองเก่าภูเก็ต มีลักษณะเป็นตึกสองชั้นขนาดใหญ่ มีลวดลายปูนปั้น และการตกแต่งคล้ายคลึงกับอาคารตึกแถว แต่มีความหลากหลายรูปแบบกว่า ทำให้อาคารมีความสวยงามแปลกตา และเป็นเอกลักษณ์ที่มีคุณค่า ควรแก่การอนุรักษ์ยิ่ง
ปะการังใต้น้ำบริบูรณ์
เกาะรังใหญ่เรืองน้ำ
ตอนนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็ได้อยู่ตรงถนนถลางนะคะ เป็นถนนที่ เศรษฐกิจที่เก่าแก่สายหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราจะมาชมเศรษฐกิจของถนนถลางกันว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วมีความเป็นอยู่แบบไหนนะคะ เราจะมาชมกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ไม้ท่อนรันจวนชื่อก็หอมหวนยวนใจ
หนุ่มสาวคลั่งไคล้โหยหา
สู่บรรดา
คู่ขวัญฮันนีมูน
คู่ขวัญฮันนีมู
เกาะเก
ตอนนี้นะคะเราได้อยู่ที่หน้าร้านไทยสีนะคะ ก็คือเป็นร้านขายวัสดุแต่งเสื้อแล้วก็งานฝีมือนะคะ เราก็จะเข้าไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เข้ามาเลยนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอรบกวนเวลาสักสองนาทีนิดหน่อยค่ะ ถามว่าเอ่อเศรษฐกิจตอนนี้ค่ะในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะใน ร้านที่ขายดีไหมคะหรือว่ายังไง
มันไม่ดีเท่าปีที่แล้ว ปีนู้นก็ดีกว่า ปีนี้รู้สึกไม่ดีเลย
อ๋อไม่ดีเลยใช่ไหม แล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่ออดีตเป็นยังไงบ้างคะต่างกันเยอะไหม
ก็ ต่างกันก็เยอะเหมือนกันนะอย่าง ค้าขายมันก็ไม่ดีเท่าปีที่ผ่านมา กับสองสามปีนั้นก็ ก็ยังดีกว่า คนคือคนเยอะกว่า นะ คนเยอะกว่า แต่เขาก็จ่ายน้อย
จ่ายน้อยใช่ไหมคะไม่เหมือนเมื่อก่อนเคยกินดีกว่า
น้อยลงเออเมื่อก่อน ใช่
ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้า
ให้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้ประกอบการท่านหนึ่งที่ท่านได้อาศัยแล้วก็ทำธุรกิจอยู่ในย่านนี้นะคะ ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับบ้างกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็นะคะท่านเป็นผู้ประกอบการก็ขออนุญาตเรียกสั้นๆเลยว่าโกแจเพื่อที่จะได้ให้เข้ากับบรรยากาศของถนนถลางนะคะ ค่ะ จะสอบถามโกแจนิดนึงว่าเมื่อเปรียบเทียบเศรษฐกิจของอดีตกับปัจจุบันแล้วโกแจมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน
อืมอดีตกับปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาชัดๆเลยนะถ้าให้มันต่างก็คือว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเอ่อถนนสายนี้เรียกได้ว่าเป็น ถนนเศรษฐกิจสายหลักสายแรกของจังหวัดภูเก็ตเลยใครที่เข้ามาค้าขายที่นี่ก็แล้วแต่ คือมันจะมีครบเลยทั้งเอ่อเริ่มตั้งแต่เรื่องอาหารการกิน มาหาหมอ เอ่อหรือว่าจะเป็นร้านกาแฟแบบดั้งเดิม เอาง่ายๆว่าเหมือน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 เป็นจุดศูนย์รวมของทุกๆอย่างที่นี่ไม่จะร้านขายทองอะไรก็แล้วแต่การค้าจะคึกคักกว่าสมัยนี้เยอะ ร้านรวงเปิดถึงสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มไปเลยก็มี นั่นในยุคนั้น ถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วเนี่ยมัน มันผ่านช่วงยุคที่เรียกว่ามัน เอ่ เงียบพอสมควรนะครับยุคที่ผ่านๆมานะแต่ตอนนี้มีการพัฒนาในเชิงท่องเที่ยว เนี่ยจะเห็นได้จากนักท่องเที่ยวที่มาเดินหนาตาขึ้นทุกวัน ยกยกตัวอย่างให้ฟังอย่างในสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่ร้านค้าที่เองเหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ยจะมีช่างอยู่ในบ้าน สามสี่ คนค้าขายจนกระทั่งว่าไม่มีเวลากินข้าวกินปลากันตอนนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปครับ ชัดเจนครับมันความความแตกต่างเรื่องความคึกคักในการค้าขายในยุคอดีตถึงปัจจุบันนะเพราะว่ามันน่าจะมีปัจจัยจากเรื่อง ห้างสรรพสินค้าที่เข้ามาเยอะด้วย ครับ
แล้วก็ถ้าในด้านของการที่ว่าถนนสายนี้มีการพัฒนาให้เป็นเชิงการเป็นเศรษฐกิจเชิง วัฒนธรรมมากขึ้นนี่ มีผลยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะเพราะว่าถ้าไม่มีการทำอะไรเอาซะเลยเนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะว่า มันอยู่ในช่วงที่ซบเซามากเลยถ้าสิบกว่าปีให้หลังมาเนี้ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยมันเมื่อมันคนในย่านการค้าเมืองเก่า เริ่มมีการจับกลุ่มก้อนตั้งมูลนิธิเอิงเอยหรือว่ามีการ ทำนู่นทำนี่คือคือเสนอเสนองานเสนอโปรเจกต์ให้ภาคท้องถิ่นภาครัฐมากขึ้นเริ่มปลูกจิตสำนึกของคนในย่านนี้มากขึ้น เริ่มให้คนเห็นความสำคัญซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไม่มีการพัฒนาในรูปแบบนี้เนี่ย บางบ้านเองจะมีการตั้งของละเกะละกะเกะกะทางเท้าจอดรถไม่เป็นระเบียบปิดกั้นงอกากีบางบ้านนะครับบางบ้านก็คือมีการ ค้าขายแบบตัวใครตัวมันนะครับไม่มีการร่วมมือแต่พอมีการพัฒนาเชิงท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าเริ่มมีการทุบงอกากี สร้างเอกลักษณ์ให้มันย้อนยุค ทำให้คนในย่านการค้าเมืองเก่าเห็นความสำคัญของถิ่นที่อยู่ตัวเองนักท่องเที่ยว ก็เลย ให้เอ่อมาเที่ยวมากขึ้นอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับผมว่าเป็น
ก็ยังมีการปรับปรุงให้คงสภาพเดิม
ใช่เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับ ภูเก็ตในวันนี้คืออย่างร้านโกแจซึ่งเป็นผู้ประกอบการนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับณปัจจุบัน
ก็ก็ดีแล้วครับก็อยากให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะผมผมว่าตอนนี้มัน มันลงตัวละเพียงแต่ว่า <coughs> เพียงแต่ว่าเออ การพัฒนาเนี่ยมันต้องต่อเนื่องจริงจังให้ความสำคัญมากกว่านี้ นะก็คือเรื่องระเบียบวินัยของคนในย่านการค้าเองเองก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีปลีกย่อยอีกเยอะนะถ้าอยู่ในย่านนี้จริงๆครับมันก็ไปในทิศทางที่ดีละเห็นด้วยครับส่วนร้านค้า เก่าๆซึ่งซึ่งอย่าไปมองในด้านเก่าว่าเราต้องค้าขายคึกคักเหมือนเดิมเพียงแต่แต่ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ผมว่าโอเค
แต่ถึงยังไงก็ยังคือคนก็ยังให้ความนิยมที่จะมาจับจ่ายใช้สอยกันอยู่ณถนน
หลากหลายครับหลากหลายมัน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 ระบุไม่ได้มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าอย่างที่ร้านเองเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนมาตามยุคตามสมัยอยู่ตลอด เป็นเรื่องที่ดีครับ
นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาของถนนถลางต่อให้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามนะคะ ผู้คนก็ยังให้ความนิยมแม้แต่เป็นผู้ประกอบการเองก็ตาม ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ร้านอรุณโภชนานะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เก่าแก่อีกร้านหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ของถนนถลางนะคะ เราจะตามเข้ามาดูว่าเขาในการขายอาหารเนี่ย
ตีค่ะ
ขายโรตี ซึ่งเป็นของกินนะคะ จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจณปัจจุบันอย่างไรตามเข้ามาเลยค่ะ
ร้อยร้อยของร้อยของกินภูเก็ตร้อยร้อย
เป็นยังไงบ้างคะกับเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ขายบ้านขายโรตีดีไหมคะ
โรตีนะ ก็ขายดีแล้วก็มีลูกค้าประจำอยู่ตลอด แล้วก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ทำให้แบบเศรษฐกิจดีขึ้นหน่อยพวกนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะ
ท่องเที่ยวเยอะใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ของเราจะเป็นลูกค้าประจำที่เยอะ
ทำอร่อยด้วยเหรอคะลูกค้าเลยติดใจ
ครับเราก็จะโรยอาหารแล้วก็มีอาหารตามสั่งมีโรตี มีเป็นเมนูหลักมีโรตี จิ้มน้ำแกง มีข้าวยำ เป็นเมนูไฮไลท์ของร้านแล้วก็ชาชัก
ค่ะงั้นเดี๋ยวพวกหนูก็จะ
เราก็จะมา
ลองชิมกันเลยค่ะ
นะคะว่าที่เปิดมาเราไม่ทราบว่าเปิดมา
เปิดมาได้ประมาณสักสิบปีแล้ว ของเรา เปิดมาสิบเจ็ดปีเปิดตอนเช้าก็หกโมงครึ่งปิดประมาณห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์
มาแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นแกงไก่ อันนี้ก็เป็นโรตีสองหนึ่ง โรตีน้ำตาล
นี้หนึ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หนึ่งก็จะมีไข่ดาวแล้วก็โรตีหนึ่ง
ค่ะ
สองหนึ่งก็โรตีสอง
ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อของร้านนี้มากเลยก็คือขายดีมากเลยก็คือแกงไก่ จะบอกว่าเนื้อนุ่มมาก แล้วก็ความอร่อยมาก
ท่านผู้ชม
อยาก
ที่รับชมให้อยาก
อยากให้ลองชิมกันมากๆเลยค่ะ ว่าอร่อยมาก
อร่อยจริง
แล้วตอนนี้เราก็จะมาทำการชิมกันเลย
เขาใส่ทั่วแดงคูดคูดน้ำแข็งราดน้ำเชื่อมหวานหวานโกซุยกับโกยตาลามอันตรงสักชามอังกูสักหน่วยกินเต่าซออาโปงหวดโกย แค่น้องตาโรยโรยเดี๋ยวพาไปกินโกปีเอา ข้องกินข้องกินภูเก็ตแรงไม่แม้แต่รอยรอยทั้งเพ มาเที่ยวภูเก็ตหาเฮเสร็จจากเที่ยวเลมาหาของกินกัน เที่ยงเที่ยงไปกินมีฮอก
จะเดินชมถนนถลางย่านเศรษฐกิจในย่านกลางคืนกันว่าจะคึกคืนเหมือนช่วงกลางวันหรือเปล่านะคะ จะตามกันมาเรื่อยๆเลยค่ะว่า ด้านใดบ้าง
ไปเลยค่ะ
อ่ะ
ที่สะดวก พี่จะสอบถามว่าพี่มีความรู้สึกหรือมีมุมมองยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจตอนนี้แล้วก็ส่งผลกระทบยังไงบ้างเกี่ยวกับธุรกิจของพี่
เศรษฐกิจตอนนี้เหรอ
ค่ะ
อ่ากับธุรกิจ เกสเฮาส์ในเมือง
ค่ะธุรกิจเกสต์เฮาส์ที่ย่านถนนถลาง
ผมว่า เอ่อโดยรวมเศรษฐกิจตอนนี้ก็มีผลเยอะครับก็คือ ในทางต่างประเทศที่เป็นค่าเงินใช่ไหมแล้วก็ลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
เลือกที่จะไป ไปพักประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งสภาพแวดล้อมดีเหมือนกันมากกว่าที่จะมาภูเก็ตซึ่งค่าครองชีพสูงมาก อ่าแล้วตอนนี้ แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยแทนจากเดิมเนี่ยที่จะอยู่นานๆเนี่ยก็กลับมาเป็นอยู่แบบ
น้อยลง
คืนเดียวน้อยลงใช่ก็มีผลกระทบนี่คือนี่คือด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่ง
แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ผมว่าอ่า มันมันมันสวนกระแสนะใช่ไหมค่าครองชีพที่เนี่ยมันกลับแบบว่ามันกลับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่กลับแบบเราเมืองท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆลูกค้าควรจะมาเยอะตอนนี้ลูกค้าก็น้อยลงแต่ค่าครองชีพก็สูงขึ้นการแข่งขันก็สูงขึ้น
สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆน้อยลง
มันก็เลยทำให้ยิ่งอยู่ยากมากขึ้น
ยากมากขึ้น
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะช่วงนี้เอ่อนักท่องเที่ยวเยอะเข้ามาพักเยอะไหมคะในเกาะ
ช่วงนี้พักเยอะครับกลุ่มลูกนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นแต่ว่า เอ่อ
เขาก็อยู่ไม่นาน
เกสเฮาส์ก็อยู่มากขึ้นเกิดมากขึ้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ในละแวกนี้
ใช่แล้วก็ในแง่ ในแง่ถ้าเกิดมองว่าในแง่ธุรกิจเนี่ย ผมว่าราคา ควรคือของผมมันเป็นราคาถูก ราคาแบบ backpack ราคาแบบหอไม่ได้อยู่แอร์อะไรเงี้ย ตอนนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าตรงเนี้ยตอนนี้เนี่ย ถือว่าน้อยกว่ากลุ่มลูกค้าที่มีสตังค์นะกลุ่มลูกค้ามีสตังค์เนี่ยกลับมากขึ้น
คือจะ
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่จนอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมาเที่ยว backpack ตอนนี้ยิ่งเกิดเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเขาก็มาไม่ได้ แต่กลุ่มลูกค้าที่ที่พอมีกระตังเนี่ยเขาก็ยังมาเที่ยวได้โดยที่ความต้องการเขายังเป็นพวกแบบ ต้องนอนแอร์ต้องอะไรอยู่ความสบายนิดนึงเพราะฉะนั้น ราคาที่กลางๆ rate ที่เป็นอาจจะเป็นโรงแรมสองดาวจะยังอยู่ได้ดีครับ
ยังอยู่ได้ดีค่ะแต่ทุกวันนี้พี่ก็ยังอยู่ได้ยังโอเค
ก็โอเคครับเราเปลี่ยนทัศนคติของเปลี่ยนมุมมองใหม่ก็คือ
มุมมองใหม่
เราทำแบบเป็นครอบครัวก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเออมีเพื่อนมานอนบ้าน แล้วก็ประหยัดแล้วก็อะไรทำเองได้ก็ทำนั่นแหละครับเริ่มจาก พอก่อน แล้วก็ค่อยแบบว่าเออมีห้องสองห้องก็ได้
ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยเกี่ยวกับ
ขอบคุณมากครับผม
เรื่องเล่าทางธุรกิจในด้านนี้ถ้ายังไงก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ภูเก็ตจ๋า ฉันจะมาอีกคน เคยต้องมนต์คนชอบกันใฝ่ฝันทุก ที ภูเก็ตเอ๋ยฉันไม่เคยนายหนี จำติดตามจากมาร่วมปีคงดีเหมือนเก่า หาดราไว้แล้วใครมานั่งชมพระจันทร์ดวงนั้นเล่า
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่กำลังมองหาสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นผ้าบาติกบาเต๊ะหรือว่าสินค้าของเก่าต่างๆ หรือจะเป็นอ่าอาหารในช่วงเช้านะคะ ก็สามารถที่จะมารับประทานได้นะคะ ที่ร้านโรตีน้ำแกงค่ะ
ส่วนในยามค่ำคืนนั้นนะคะสำหรับผู้ที่ชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ ก็จะมาเลือกร้านกันได้ อย่างเช่นร้านนั่งชิลๆก็อย่างเช่นร้านเค้กบ็อกก็จะเป็นระดับดูดีมีสไตล์นิดนึง ส่วนผู้ที่ชอบชิลๆแล้วก็เพื่อชีวิตก็จะเชิญได้ที่ร้านมันเดย์
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการนะคะ ที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับในเรื่องการค้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ
ว่ามีความเปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างไร แล้วก็มีการพัฒนาในด้านใดบ้าง จนอดีตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นนะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวภูเก็ต ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต